คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมทุกๆท่านนะคะ รมย์ธีรา จันทร์วิเชียรค่ะ อายุ 56 ปี อยู่กรุงเทพนะคะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี 7 ปี ปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอส่งการบ้าน เรื่องเมื่อวานค่ะ เรื่องที่แบบว่า วันนี้ก็แพ้กิเลสอะนะคะ แพ้กิเลสนี่คิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ เมื่อวานตอนที่นั่งรอเข้าห้องที่จะมาส่งการบ้านน่ะนะคะ ก็นั่งรอไม่ได้ร้อนใจหรือว่าอะไรมากมาย ก็รอไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ โทรศัพท์ที่เข้ามานะคะ ก็รู้ว่าไม่ได้มีธุระอะไร ก็พวกเขาก็รอได้ เขาก็รับทราบนะคะว่า ตัวกบเองอ่ะรอส่งการบ้าน ถ้ายังไม่ได้คุยกันน่ะนะคะ ก็รับรู้ทุกอย่าง ก็ใจเย็นๆตลอด แต่ทีเนี้ยพอถึงสักบ่ายโมงครึ่ง เรามาดูเวลาว่า โอ้ มันก็อีกยาวนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยส่งพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่ว่าจะเข้ามาทุกวันอยู่แล้วนะคะ ได้ส่งก็ได้ ไม่ได้ส่งก็ได้ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ก็เลยออกไปเพื่อที่จะไปคุยในโทรศัพท์อะนะคะ แต่ทีนี้ ก็คิดว่าตัวเองทำถูก แล้วก็ออกไปเลยนะคะ ออกไปคุยโทรศัพท์ คุยก็โทรศัพท์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็แค่ทักทายแล้วก็เม้าท์มอยเฉยๆเองอะนะคะ เสร็จแล้ว ก็ยังคิดไม่ได้นะคะ ว่าเป็นกิเลส คิดไม่ได้ว่าแมรี่อะเขาพาเราออกไปซะเฉยๆเลย เราขี้เกียจหรืออะไรก็ยังไม่รู้ตัวเลย รู้ตัวว่า โอเคไม่เป็นไรหรอก เพราะคิวอีกเยอะ วันนี้คงไม่ใช่เวลาของเรา เพราะเราไม่ได้ขุ่นใจหรืออะไรนะ รอก็ได้ไม่รอก็ได้ หรือส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ นั่นคือทำใจนะคะ แต่แมรี่เขาพาเราออกไปเฉยเลยอะ และคิดไม่ได้ มาคิดได้อีกทีคือคุยกับเพื่อนเสร็จอะไรเสร็จสับ เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ แล้วเรา ทำไมไม่รอคิวไว้ก่อนได้ ทำไมเราออกมาคิดได้เนี่ยนะคะ ก็คือสายแล้ว ก็เลยตั้งใจจะมาส่งวันนี้นะคะ ว่าแมรี่เขาพาเราไป ไกลมาก แล้วก็นานมาก แล้วก็ไม่ได้ติเขาเลย จนถึงวันนี้ค่ะว่าพอจะมาส่งการบ้าน เอ้ย เราส่งเรื่องนี้ดีกว่า ว่าเราตามเขาไปไกลมากเลย แล้วก็ตามไม่ทัน แล้วก็คิดไม่ได้ค่ะ ครูรู้ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะตอนตามเขาไปก็ยินดีนะคะ
ยินดีด้วย
แล้วพอจะกลับมาแล้วนึกได้นี่เสียใจหรืออะไรไหมคะหรือก็ยินดีที่จะฟังเพื่อนต่อไม่ได้รู้สึกเสียดายกับการไม่ได้ส่งหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้เสียดายค่ะ แต่ว่าทำไมตัวเองไม่มีความเพียรมากกว่านั้นสักนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเราตามเขาไปเลย โดยที่เราก็ไม่ได้มีธุระอะไรสำคัญจำเป็นมากมาย
อืม
ค่ะ
จริงๆมันอาจจะถูกแล้วก็ได้นะคะ เพราะเราก็ไม่รู้นี่คะว่าโทรศัพท์เป็นยังไงนะคะ มันขึ้นกับว่าสุดท้ายเนี่ยเรากลับมา เรา คือช่วงเวลาที่ออกไปอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะคะ คือกิเลสก็ไม่ได้พาออกไปนะคะ เพราะจริงๆอาจจะมีธุระปะปังจริงๆก็ได้ มันก็เหมาะสมอยู่ที่จะออกไปทำอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่พอกลับมาเสร็จเราก็ไม่ได้เสียใจอีกใช่ไหมคะ ว่าโอ้เมื่อกี้น่าจะจองคิวไว้หรืออะไรต่างๆ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยินดีได้เนี่ย จริงๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่กิเลสก็ได้ มันเป็นการประมาณที่เหมาะสม เพียงแต่ว่า พอเรามีประสบการณ์ครั้งนี้ครั้งหน้าเราก็ไม่รู้นี่นะว่าโทรศัพท์มัน จะสำคัญไม่สำคัญ เราออกไปก่อนแล้วเราก็กลับมาใหม่ นะคะ แล้วตอนนี้ก็ระบบเราก็มีการแก้ไขนะคะ เพราะว่าเราเห็นสังเกตแล้วค่ะ หลายท่านสามารถหลุดระหว่างเส้นทางได้นะคะ ก็จะใช้การจดบันทึกทางแชทนะคะ หลุดไปก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ ถ้าถึงเวลาที่เรียกชื่อแล้วอาจจะแบบ ไม่ได้หลุดไป แต่เพราะว่าตอนนั้นมีเหตุจำเป็นต้องทำอย่างอื่น ก็ถูกข้ามไปแล้วก็กลับมาเรียกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็อาจจะโอเคก็ได้นะคะ
อ๋อเลยคิดว่าเอ๊ะหรือตัวเองขี้เกียจหรือเปล่าหรือเออหรือไม่มีความเพียรหรือไม่มีอะไรหรือไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น
ต้องลองไปดูเองค่ะ ค่ะ ถ้าคิดแล้วมันก็ไม่มีก็ไม่มีค่ะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ พี่เมย์มีอะไรเติมไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ